เจ้าหุ่นกระป๋องสีเหลืองเจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อ emoticon ไปดิไอ้อ้วน
อย่าพูดมากไอ้อ้วน
เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นดิจะเก็บของเดียวอะไรใจเย็นดิมึงดูศัตรูก่อนดิเก็บไปก็เท่านั้นน่ะถ้าเราโดนฆ่าก็เท่านั้นน่ะตัวมันมาแล้วกูซ่อนแล้วมึงซ่อนก่อนดิดูก่อนดิ
ไม่ต้องห่วงกูปิดประตูห้องแล้ว
กันมันไว้กันฝั่งนี้ไว้ นี่มันออกมายากหน่อยเว้ยถ้ากันไว้อะมึงไปดูฝั่งนู้นดิเผื่อมันเดินมาฝั่งนู้น อะ เสีย โอ้โหโคตรเซ็งเลย
นั่นอะไรแตกฉันเห็นแวบ
กูทำแต่เองอะ เฮ้ยไอ้ปรสิต เฮ้ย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  เห็นผู้ได้ยัง
ๆว้ายเห็นแล้วเดสมอลเล่แล้ว
ชิบหายแล้วโอ้ยช่วยกูเลยมึงมากับกูดิมึงอย่าแยกดิมึงต้องมากับกูแล้วต้องคอยหน้าระวังหลังไง ตอนเนี้ยกูอยู่ข้างในห้องเนี่ยแล้วก็เอารถเข็นกันไว้เนี่ยมันจะได้เข้ามาไม่ได้ไงกูเริ่มรู้วิธีการเล่นแล้วโหคราวนี้คนเดียวแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยยากเลยคนเดียว โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย
Run.
จะกลับแล้ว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  เย้ได้กลับแล้วได้กลับแล้ว กลับแล้วไปไปไป ไปเลยลูก ไปเลยลูกปิดสิปิดดีปิดปิดมันมาแล้วมันมาแล้วไป